มีอะไรบ้างคะ
คุณผู้ชมครับตอนนี้นะฮะโนอาอยู่กับพี่อุ๊บพี่อ้อยนะครับ
สามารถอะไรนะครับ ทำอะไรได้บ้างเอ่ยอ่ะ
เป็น
เต้นได้ไหม
ร้องเพลงเต้นอ่า
แขกกิตติมศักดิ์นะคะของการจัดงานวันนี้ที่มาร่วมเฟรมในรายการของ
เต้นนะเต้นนะ
เต้นนะมีเพลง
เรานะคุณผู้ชม
เออ
เต้นไหมคะ
ตอนนี้เราอยู่กับการประกวดงานแถลงข่าว
มีซาวเต้นให้ให้น้องเขาไหมคะ
Miss Country Thailand สองพันยี่สิบสาม นั่นเอง สวัสดีพี่อุ๊บพี่อ้อยค่ะสวัสดีค่ะอยากให้พี่เนี่ยกล่าวถึงการจัดงานวันนี้ก่อนค่ะ
ถ้ามีการเต้นอาจจะตีให้หน่อย
ค่ะสำหรับการจัดงานในวันนี้นะคะทางสมาคมพัฒนาชนบท
ผมเยอะๆเยอะ
มันแคบจริงๆนะ
นะคะ
ถูกต้อง
จะมุ่งเน้นในในส่วนของการ
เล่นด้นสดขนาดนี้
ใช่นะฮะ
ไม่เงียบก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะคะ
สร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับ
ถูก
ตอนนี้
พี่น้องประชาชนแล้วก็
สมองก็คือ
ที่สำคัญเวทีนี้ก็คือเป็นเวทีที่เปิด
จะทำอะไรต่อดีวะ
ทำอะไรต่อดีวะ
โอกาสให้กับ
ใช่
สาวงามและสตรีข้ามเพศนะคะ
พิธีกร คุณแม่แม่คะ
ว้าว
ที่มีโอกาสมา
พิธีกรเบอร์เบอร์แล้วก็ ก็ปล่อยนะ
แสดงความสามารถอยู่บนเวทีนี้นะ
นะฮะ
เพราะว่าเรา
คะ
ได้เลย
ก็ยังไงก็ฝากทุก
ด้นสดกันจริงๆ
ใช่
ท่านฝาก
นะคะ
ไม่ได้นัดแนะอะไรกันเลย
ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับ
ไม่ได้
นะฮะ
น้องๆด้วย
นัดแนะกันเลยนะคะ
ได้เลยอ่าสำหรับพี่นะเรียนเชิญ
ตอนนี้เราอยู่ใน
ค่ะ
คุณผู้ชมให้ติดตามการประกวดครั้งนี้ครั้งหนึ่งค่ะ
ช่วง สัมภาษณ์
ค่ะก็
สัมภาษณ์ อ่า
ครั้งนี้นะคะ
เดี๋ยวเราอดใจรอ
ก็เป็นครั้งแรกของ
ดูนางงาม
มิสคันทรีไทยแลนด์
ใช่
สวยๆทั้งนั้น
อยากแนะนำให้ติดตาม
ว่าแต่ละคนแต่ละภาคว่าสวยขนาดไหนอ่า
พวกเรานะคะอย่างต่อเนื่องและก็เชื่อเสมอนะคะว่า
ใครจะเป็นผู้ได้อันดับไปนะ
เวทีนี้จะเป็นเวทีแจ้งเกิดให้กับนางงามที่
ค่ะจ้านี่แหละ
ใช่
มีคุณภาพ แล้วก็เชื่อเสมอว่าพวกเราพร้อมจะเดินไปข้างหน้าด้วยกัน
ไม่ไม่น่าเนาะ
ทำไม
ค่ะ
ลงไป
ไม่ไม่
ได้
ขอบคุณ
ทำเรา
เลย
ค่ะ
ด้วย
ดังสโลแกนที่ว่านางฟ้านักพัฒนาทรงคุณค่า
ไม่ก็คือ
จะ
สง่างามนำสังคมค่ะ
สนใจเลยสองบาท
ได้เลย ขอบคุณทั้งพี่ทั้งสองท่านมากค่ะขอบคุณค่ะ
เราก็คือมอบโอกาสให้เขาไงเราไม่ได้สวยเท่าเขา